นึกว่าของ Apple อ๋อ ที่ผ่านมานี่นะครับ ต้องบอกนะว่าผมรีวิวหูฟังมาเยอะ ตั้งแต่ประมาณหลักพันสองพันถึงประมาณหมื่นสองหมื่นก็มีนะครับ high end ทุกอย่างเลย แต่วันนี้จะมาลองดูหูฟัง 500 กว่าบาท เห็นไหมเป็นไงชิโร่ตกใจใช่ไหมได้ยินราคา หูฟัง 500 กว่าบาท แม่งจะโอเคไหมวะ คือหูฟัง iSuper Market iSuper Nova Super Charge Super กาแฟ Superman เฮ้ย iSuper Evo Buds 1 2 ฟึบนี่นะครับ มาแล้วนี่ Material เนี่ย ถ้าดูข้างหลังเนี่ยนึกว่าของ Apple ดูสิฮะ 599 เขาบอกว่าแรงบันดาลใจมาจากการออกแบบตลับแป้งพับนะฮะ แบบ เธอ คือ material ที่ผมว่าใช้เนี่ย แม่งพรีเมียมทีเดียว ตัวเคสกับตัวหูฟังเนี่ย มันเป็น glossy เป็น material เงาๆ แต่ข้างในเนี่ยเป็นด้าน ขาวด้าน ขาวด้านกับขาวเงาที่โอเคทีเดียวนะฮะ แต่พวกฟังก์ชันของฝาเนี่ย ดูไม่ได้กิ๊กก๊อกนะแรงๆปิดแรงๆดิ นี่ โอเคอยู่ แต่พูดจากเชิงโลโก้และ typography เนี่ย เจ๋งกว่านี้ได้ ถ้าไอตัว S นี่นะ ใหญ่ๆ ตรงกลางนะฮะ แล้วก็บุ๋มลงไปเป็นสีขาวบนขาวนะ อันเนี้ยโคตรพรีเมียมเลย ที่เจ๋งคือ USB-C ครับ ถ้าเป็น USB เฉยๆผมว่ามันแง่ อันเนี้ย USB-C โอเค คือตัวเนี้ยมันเป็นถือว่ามันคุ้มค่ามากนะ ในงบที่หลักร้อยอ่ะ ไม่อยากเชื่อว่านี่เป็นครั้งแรกที่รีวิวของไม่ถึงพันบาทนะครับ ตัวเนี้ยขนาดตัว 500 กว่าบาท 600นะมันมี Dynamic Driver ด้วยนะ ขนาด 7.2 มิลลิเมตรคือเวลามันมี driver เนี่ยมันจะให้เสียงกลมกล่อมขึ้น มีไมโครโฟน 4 ตัว ข้างละ 2 ตัวนะครับเขาบอกไมโครโฟนดีมาก ตัดเสียงรบกวนด้วย มันตัดเสียงดียังไงเวลาคุยในร้านกาแฟ คุยในที่เยอะๆ อยู่บนรถไฟอะไรพวกเนี้ยนี่แหละตัดเสียงได้ดีจริงๆ อ๋อเออเพิ่งเห็นในกล่อง 5.1 5.1 ดีไงก็คือเสถียรกว่านะครับ โอเค มีประมาณนี้แหละ แต่ไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหม มันมี game mode ด้วย หน่วงไหมครับ ลองเล่นมา2อาทิตย์หน่วงไหมเบนจี้ ไม่ค่อยหน่วงหรือไม่หน่วงเลย
อาจจะนิดๆแต่ผมไม่รู้สึกเลย
เขาบอกอาจจะนิด ๆ แต่เขาไม่รู้สึกเลย เพราะว่ามันคือนิดนึง millisecond นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยราคา 500 อ่ะ แตะ 2 ครั้งพวก skip เพลง แตะแบบ 3 ครั้งเข้า game mode มันมีให้ทำอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือควบคุมง่าย แบตเขาบอกว่าตัวเนี้ยที่ศึกษามาบอกว่าได้ 40 ชั่วโมงเลยนะ รวมเคสนะ คือประมาณว่าอาทิตย์หนึ่งชาร์จทีหนึ่งนะครับ ชาร์จเต็มเนี่ยฟังได้ 4-5 ชั่วโมง แล้วก็มาชาร์จอีกทีนะคะเหมือนเราไปไหนอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราชาร์จครั้งหนึ่งอ่ะโอเคนะผมว่ามันใช้ได้เลยล่ะ แต่ถ้าเกิดเอาหมดขึ้นมาก็ชาร์จ 5 นาทีได้ 1 ชั่วโมง auto pairing เนี่ยครับคือการที่เราเปิดมาปุ๊บ pair เลยทันทีเนี่ยตัวนี้จะเห็นละว่ามันไม่ได้แบบ work เหมือน Apple Apple ตัวละ 7,000 หยิบมาปุ๊บ H1 ชิปขึ้นมาพวดรู้เลย มันไม่ขนาดนั้นนะฮะ ตัวนี้มันมีความแบบเอ้ยมีบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างเออเออบ้าง แต่ถ้าเกิดเราเซตไปแล้วเนี่ยมันก็ได้ทุกครั้งนะครับ
ก็เสียงดีนะ
เสียงโอเคเลย
ก็เสียงแหลมเสียงอะไรอื่นๆก็มาเหมือนกัน
เสียงกลางผมว่าต่ำไปหน่อย
เฮ้ยใช้ได้มาก ที่ฟังก็เบสครบทุกอย่างอกฟังได้
ว่าน่าจะ2-3 พันนะคะ
1,500
2,000น่ะ
1,700 1,800
คิดว่าน่าจะประมาณสัก1,700
599 บาท
บ้าแล้ว <laughs> ไม่ใช่
หูราคาดีมาก
เฮ้ย
ผมให้ทีมงานไปลองมาละหลายคนลองด้วยเขาบอกเลยนะว่าตัวเนี้ย not bad ดังดี ไมค์ชัด ชาร์จเร็ว ชาร์จ5นาที1ชั่วโมงนะครับ และก็ใช้ได้นานนานถึง 4 ชั่วโมงเลย ถือว่าเป็นอะไรที่ราคา 500 กว่าบาทเนี่ยไม่มีมาก่อนในโลกนี้มีปะวะ ไม่มีเนาะมีก็อาจจะไม่ดีขนาดนี้จะกิ๊กก๊อกอ่ะ เดี๋ยวลองใส่ฟังดูดีกว่า iSuper โอ้โห อันนี้เป็นแบบ in-ear นะ แค่ใส่แบบไม่ได้เปิดเนี่ยมันปุ๊บก็ถือว่าโอเคเก็บเสียงได้ดีแล้วล่ะ นี่พี่เอาหูฟัง นี่ฟัง
ใคร ให้มันเป็นเรื่องราวจะไม่เปลี่ยนไป
โอ้โห ใช้ได้เลยว่ะ เกือบลืมไปแล้วมีความสุขแค่ไหน โอ้โห ชอบความเป็นแม่เหล็กนะฮะปุ๊บ เปรียบเทียบให้ฟังนะส่วนตัวนะ อันนี้รู้สึกส่วนตัวนะ อย่าด่านะ มันเหมือน airpod 1 นะฮะ airpod 1 ที่มันแบบเป็นรุ่นแรกของ Apple เนี่ย เสียงมันแบบเบสไม่หนักมาก คือฟังแล้วสบายหู ดูหนังเนี่ยมันก็คือโอเคฟังได้เรื่อยๆ ส่วนตัวไม่ชอบ in-ear แบบนี้ ไม่ค่อยชอบ in-ear แต่พอใส่นานๆเนี่ยก็ต้องมีการพักหูบ้างนิดนึงนะครับ เพราะมันแน่นกระชับมากสำหรับบางคนที่ชอบก็คือใส่ได้นานแหละ มันก็จะมีตัวให้เปลี่ยนด้วยเขามีตัวให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะ ว่าจะเป็นไซส์ไหน ถ้านี่เปรียบเทียบว่าเรารีวิวของแพงมาเยอะไอ้ตัวนี้ iSuper เป็นหูฟังที่ราคาดีที่สุดบวกคุณภาพด้วย เราอย่าไปเปรียบเทียบกับตัวละ 6-7 พันนะ ถ้าพูดถึงเสียงเนี่ยผมฟังแล้วเนี่ยผมให้7เต็ม10ถ้าราคาบวกคุณภาพเนี่ยตัวนี้ต้องบอกเลยว่าแม่งแบบ 9 คุณภาพแบบนี้นะ แม่งหูฟัง 500อ่ะเล่น PUBG Mobile ชนะไป2-3รอบด้วย แล้วได้อะไรชนะแล้วได้อะไรฮะ ได้กินไก่
แต่ว่าเขาเล่น PUBG ในเวลางานนะ
เล่นในเวลางานด้วยเหรออ๋อเล่นในเวลางานแล้วก็ไม่เคยรู้ไงเงียบเงียบเลยไงอ๋อ โหมดเกม delay แบบถ้าไม่มีอ่ะทำได้เกือบ perfect จริงๆ ได้9เต็ม10เหมือนกันสำหรับโหมดเกมนะ ข้อแข็งตรงนี้คือเรื่องรับสายเวลาโทรศัพท์เนี่ยกับหูฟังราคา 500 กว่าบาทเนี่ย9เต็ม10 เลยคุยรู้เรื่องเลย ชัดเจนและมีตัดเสียงได้ด้วย คนหลายคนไม่ใช่ผมคนเดียวนะ รีวิวคือแบตเตอรี่มันอึดมาก ซึ่งเจ้าอื่นผมใช้ Apple พวก AirPods อะไรพวกนั้นมันก็แบตอึดแต่ตัวนี้มัน 600 บาทอันนั้นแม่ง7,000 ไง ถ้าสมมติใครที่ต้องการแบบราคาไม่แพงมากเนี่ยแนะนำนะโอเคจริงๆผมว่ามันไม่ขี้เหร่เลยและคุณภาพเสียงดีใช้ได้ ถ้าบวกกับราคาถือว่าดีมากนะครับสุดท้ายนะครับจบก็คือว่าพอรู้ว่าเป็นแบรนด์ไทยเนี่ยแล้วยิ่งรู้สึกแบบดีใจภูมิใจกับคนไทยนะฮะที่แบรนด์ไทยสามารถทำหูฟังที่แบบว่าคุณภาพ material ต่างๆดีมากเลย ชาร์จแบตเสร็จละมาอีกทีนึง อีก 40 วันชาร์จที โอ้โห ของถูกที่ดี iSuper ไง เฮ้ย อุ้ยไป iSuper กัน เดี๋ยวซื้อของ เอานั้นมาซูเปอร์มาร์เก็ต
Subscribe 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 อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู